ชมครับการจากไปของนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สร้างความโศกเศร้าให้แก่ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก ท่านผอ.สุริยาแสงพงศ์ถือว่าเป็นบุคคล ที่น่ายกย่อง ที่ทำหน้าที่ เป็นข้าราชการที่ดี ซึ่งสมกับที่ได้รางวัล สิงห์เข็มทอง รางวัลที่ผมถืออยู่ในมือนี้เป็นรางวัลที่พี่สุริยาแสงพงศ์ได้รับรางวัลในครั้งนั้นซึ่งผมเองได้มีโอกาสไปรับแทนท่านเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจวันนี้ผมจะนำรางวัลนี้ไปส่งมอบให้กับ ภรรยาของท่าน ต่อหน้า ศพของท่านตอนนี้ผมอยู่ที่วัด ห้วยกรุครับ เป็นที่ตั้งศพของผอ.สุริยาแสงพงศ์ซึ่งวันที่ 14 ตุลาจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่เคยรู้จักพี่สุริยาแสงพงศ์ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ อย่างไรแล้วก็ฝากมาอาลัยท่านครั้งสุดท้ายในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ด้วยครับ เลย
ยังไม่ได้รับรางวัลเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่ที่จริงท่านได้รับตั้งแต่ปี 62 แล้วแหละแต่รางวัลยังอยู่ที่ผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะเอารางวัลนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
มาให้กับญาติมาให้กับแม่แล้วก็ มาช่วยบุญด้วย
ค่ะค่ะได้ลูกได้
เป็นเพื่อนกับ ท่านผอ.สุริยาเป็นเพื่อนกับผอ.นิพนธ์สวนสัตว์เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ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 
ผมรู้จักสนิทกับท่านก็เลยไปช่วยท่านตอนที่ท่านเป็นตอนนั้นท่านเป็นรององค์การสวนสัตว์
ค่ะค่ะค่ะ
ก็มีเรื่องกับท่านเบญจพลก็ผมเป็นนักข่าวด้วย
ค่ะอ๋อเป็นคนอ๋อ
ใช่ใช่ผมก็ท่านก็ให้ผมไปช่วยเรื่องที่ท่านมีปัญหาอยู่ก็เลยรู้จักท่านโดยการแนะนำของผอ.นิพนธ์เมื่อวานผอ.นิพนธ์มาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ มาค่ะ
นั่นแหละเมื่อคืนผมก็เจอผอ.นิพนธ์มา
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาจะมอบรางวัล
ค่ะ
ให้มอบให้แม่ก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้นะ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นรางวัลที่ผอ.สุริยาแสงพงศ์ได้รับรางวัลสิงห์เข็มทองเมื่อปี 62 นะครับซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปรับรางวัลแทนท่านวันนี้เองเนี่ยยังไม่ได้กะว่าจะมาให้ท่านในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ฮะแต่ท่านต้องจากไปก่อนซึ่งก็ท่านก็ทำหน้าที่เป็นข้าราชการที่ดีนะฮะก็วันนี้ก็ขอมอบให้กับคุณแม่ของท่านผอ.สุริยานะครับครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 นะครับ
ค่ะขอบคุณนะลูกนะ
ครับผมครับขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับแม่ครับ ให้น้องถ่ายรูปหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมขอมอบ ซองช่วยเหลืองานด้วยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นน้ำใจกับ
ค่ะ
เป็นน้ำใจของลูกพี่กับผมนะฮะร่วมด้วยกันครับ
รับส่วนบุญนะลูกนะรับส่วนบุญนะคะ
ครับผม ครับ
ขอให้ลูกจงเจริญเจริญนะคะยายไม่มีอะไรจะให้หรอกนะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
นี่ก็ ทำใจก็จะแย่แล้วค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
แต่ท่านผอ.ท่านเป็นคนดีครับ
ค่ะ
ท่านทำหน้าที่หนึ่งที่
นั่นน่ะก็ทำหน้าที่เพราะคนดีเกินไปแล้วเขาจึงทำได้
ครับ
ก็ทำได้ก็ไม่คิดนะ
อืม
ค่ะ
ครับ ครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับคุณแม่ครับ
ค่ะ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 
ครับ
ลูกจุดธูปก่อนจุดธูปจุดธูปนกก่อน
ครับ จุดธูปก่อนนะครับ
องค์การสวนสัตว์ขอ
ผมก็ไปสัมภาษณ์
แต่รู้น้องก็รู้ที่มาที่ไปเยอะนะ
คัดค้านมติการที่คณะกรรมการองค์การ
รู้ครับ
อืมทำไม
สวนสัตว์บางท่านได้ให้มติในที่ประชุมเพื่อต่อวาระ
แกก็เล่าให้ฟังหมดทุกเรื่องนะครับ ว่ามันมี
อ๋อ
นายเบญจพล
อะไรยังไงบ้างพวกเนี้ย
นาคประเสริฐ
อ่า
แต่เราก็ช่วยในฐานะสื่อมวลชนเราช่วยตรงไหนเราก็
ที่จะหมดวาระในวันที่ 7 ธันวาคม 2561 จากที่
พยายามช่วยท่าน
การยื่นเอกสารถึง
อ๋อค่ะ
นะผอ.
ดีดีมาก
การไม่เป็นธรรม
สุริยา
อ่าฮะ
ในการที่จะต่อวาระของ
อันนี้ตัวน้องเหรอ
ใช่ผมเอง
วันนี้นี่อ้วน
องค์การสวนสัตว์
ตอนนั้นสองปีแล้วเนาะ
<laughs> ตอนนี้ จริงไง
ตอนนี้อ้วน
ตอนนี้ลดลง
ตอนนี้อ้วนครับ
เออเออแล้วนี่ดูตรงนี้
และกำลังจะการต่อวาระ
อ๋อ เออน้องก็พูดถึงก็ผลักดันช่วยผลักดัน
ประธานบอก พนักงานขององค์การสวนสัตว์ในพระบรม
ใช่ครับ
ผอได้เยอะนะ
นะครับได้ยื่นเอกสาร
ใช่ครับที่แกได้
เออเป็น
พลเอกประยุทธ์นะครับ
ขึ้นก็ ครับเพราะว่า
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับไปดูประเด็น
คนดีอ่ะคนดีก็ถูกกลั่น
ใช่
กับ
แกล้งการที่คนดีก็เราต้องช่วยในสิ่งที่มันถูกต้องไง
รองสุริยาซึ่งจะให้ข้อมูล
ค่ะ
เกี่ยวกับความทุกข์ใจของพี่น้ององค์การสวนสัตว์ครับ
ขอบคุณมากเลยพูดแล้วก็ขนลุกขอบคุณน้องมากเลยที่ให้โอกาสนะ
จริงๆเนี่ยผมไป
ลักษณะนี้ก่อนว่า ตัวผมเองไม่ได้ไปยื่นนะฮะแต่เป็นคนหนึ่ง
เนี่ยได้เขา คือได้โอกาสมาพูดแทนได้ไง
ที่ร่วมลงชื่อ
ครับ
นะไปกับพนักงานนะครับที่
สื่อมวลชนนี้จะช่วยได้เยอะ
ครับ
ไปยื่นในวันนั้นนะครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากที่ได้มีการ ที่พนักงานนะครับที่เป็นตัวแทนของ
อือฮึ
จะไปช่วยแกเรื่องนี้
พนักงานได้ไปยื่น
อืม
แล้วคนดีมันอยู่ยากเนาะ
เอกสารนะครับเรื่องของการคัดค้าน
ใช่คนดีอยู่ยาก
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแผ่นดินเขาก็จะสูบคนชั่วไปเรื่อยเนาะ
มติใดๆที่เกี่ยวข้องกับการ ที่จะให้นาย
ครับ
ใช่ไหม
เบญจพลนาคประเสริฐเนี่ยนะครับมาบริหารองค์การสวนสัตว์
<laughs> จะเหลือไว้คนดี
ครับ
นะครับใน
ๆอยู่เดี๋ยวแม่เอา
ระยะที่ 2หรือในวาระที่ 2เนี่ย
อาเก็บไว้
นะครับ
ที่นี่ก่อนแล้วค่อยเอากลับบ้านหรือว่า
หลังจากไปยื่นแล้วเนี่ย
ใช่คนเอาไว้
ไม่พี่ให้เข็มก็
มันควรจะต้องมีการ
ให้
ว่า
สรรหา
เออ
เอาไว้นี่ก็ได้คนจะได้เห็นว่าแกมีรางวัล
นะครับ มันควรจะมี
ช่วง
อะไร
ขบวนการ
ประวัติการทำงานของดร.สุริยาแสงพงศ์ วันที่ 16 มีนาคม ปีพ.ศ.
2535 ได้รับบรรจุทดลองปฏิบัติงานตำแหน่ง นักเกษตร 3 หมวดบำรุงสถานที่ ณ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว วันที่ 1 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2535 ได้รับการบรรจุเป็นพนักงานองค์การสวนสัตว์ ตำแหน่งนักเกษตร 3 ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงานได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา และมีความเจริญก้าวหน้า อย่างมากตามลำดับ จนกระทั่งวันที่ 1 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2547 ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว วันที่ 16 มีนาปีพ.ศ. 2560 ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ วันที่ 13 สิงหาคม 2563 ถึงวันที่ 3 ตุลาคม 2563 ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เกียรติประวัติของดร.สุริยาแสงพงศ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณและเกียรติยศที่สำคัญ ปีพ.ศ. 2549 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้น 4 ชื่อจตุรภาภรณ์มงกุฎไทย เกียรติประวัติของดร.สุริยาแสงพงศ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณและเกียรติยศที่สำคัญ ปีพ.ศ. 2549 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้น 4 ชื่อจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ปีพ.ศ. 2552 ร่วมสนองพระราชดำริตามโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีพ.ศ. 2555 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้น 4 ปีพ.ศ. 2558 ได้รับพระราชทานเหรียญ ลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 ประวัติดีเด่นอื่นๆ ปีพ.ศ. 2554 ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ ปีพ.ศ. 2548 รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปีพ.ศ. 2560 ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยบูรพา ปีพ.ศ. 2559 รางวัลสิ่งแวดล้อม ท้องถิ่นดีเด่น มหาวิทยาลัย มหาสารคาม และ ปีพ.ศ. 2562 ได้รับรางวัลสิงห์เข็มทอง สาขา ผู้บริหารบุคลากร องค์กรภาครัฐดีเด่น
ครับท่านผู้ชมนี่คือเกียรติประวัติของผอ.สุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ตอนนี้สิ่งที่เหลือไว้มีเพียงความดีที่ท่านเคยสร้างไว้ ที่เป็นอนุสรณ์ให้ชนรุ่นหลัง ได้ตระหนักถึงว่าการเป็นข้าราชการที่ดี การทำงานที่ดีนั้น เมื่อจากไปแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจให้เกียรติประวัติต่อวงศ์ตระกูล วันนี้เองเนี่ย ที่หน้าศพของผอ.สุริยาแสงพงศ์ ก็มี พวงหรีด กับประชาชนและก็ พระบรมราชานุวงศ์ทุกพระองค์ได้นำพวงหรีดมาวางไว้ณหน้าศพท่าน ซึ่งก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้ นี่แหละครับความดีที่ท่านผอ.สุริยาแสงพงศ์ได้เคยทำไว้ มันสะท้อนให้เห็นว่ามีคนรัก มีคนอาลัย และมีคนเชิดชูการทำงานของท่าน
พนักงานองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค้านการต่อวาระของผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์สมัยที่ 2 จี้ประธานคณะกรรมการทบทวนการตรวจสอบความถูกต้องเพราะไม่เปิดโอกาสให้มีการคัดสรรตามกระบวนการที่ชอบธรรม ขาดหลักธรรมาภิบาลนายสุริยะแสงพงศ์รองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์และพนักงานองค์การสวนสัตว์ขอคัดค้านมติการที่คณะกรรมการองค์การสวนสัตว์บางท่านได้ให้มติในที่ประชุมเพื่อต่อวาระนายเบญจพล นาคประเสริฐที่จะหมดวาระในวันที่ 7 ธันวาคม 2561
จากที่มีการยื่นเอกสารถึงการไม่เป็นธรรมในการที่จะต่อวาระของ COO องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่ง นายเบญจพลซึ่งก็ถือว่าเป็น CEO ในขณะนี้และกำลังจะมีการต่อวาระ ของประธานบอกพนักงานขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ยื่นเอกสารถึงพลเอกประยุทธ์บัญชาเพื่อให้มาดูเรื่องนี้ แต่หลังจากยื่นเอกสารไปผ่านไป1อาทิตย์ยังไม่มีความคืบหน้าซึ่งก็ส่งผลกังวลให้แก่พนักงานองค์การสวนสัตว์ที่อาจจะถูกโยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับไปดูประเด็นกับ รองสุริยาซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความทุกข์ใจของพี่น้ององค์การสวนสัตว์ครับ
ลักษณะนี้ก่อนว่า ตัวผมเองไม่ได้ไปยื่นนะฮะแต่เป็นคนหนึ่งที่ร่วมลงชื่อ นะไปกับพนักงานนะครับที่ไปยื่นในวันนั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากที่ได้มีการ ที่พนักงานนะครับที่เป็นตัวแทนของพนักงานได้ไปยื่น เอกสารนะครับเรื่องของการคัดค้านมติใดๆที่เกี่ยวข้องกับการ ที่จะให้นายเบญจพลนาคประเสริฐเนี่ยนะครับมาบริหารองค์การสวนสัตว์นะครับในระยะที่2หรือในวาระที่2เนี่ย นะครับ หลังจากไปยื่นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเงียบหมดนะครับไม่มีการดำเนินการใดๆถ้าออกมาที่เป็นรูปธรรมที่มีความชัดเจน ซึ่งจากการติดตามข่าวเนี่ยก็ใช้เวลาเนี่ยก็ หลายวันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นประเด็นที่พนักงานสวนสัตว์นะครับ ที่ ไปยื่นในวันนั้นนะครับเกิดความแคลงใจและสงสัยเหมือนกันว่าขณะนี้นะได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับซึ่งผลออกมาเนี่ยก็อย่างที่รับทราบคือไม่มีอะไรที่คืบหน้านะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พนักงานเอง ที่ไป ร่วมกันในยื่นในวันนั้นเนี่ยก็เกิดความเกรงใจและเกิดการ หวาดกลัวนะครับ กลัวเกรงนะครับ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็เลย ต้อง กล่าวแล้วก็ต้องบอกจะผู้เกี่ยวข้องให้รับทราบเบื้องต้นครับจริงๆแล้วนะครับในการที่จะเลือก บุคคลหรือ ผู้บริหารระดับสูงสุดเนี่ย เข้ามาบริหารหน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับแล้ว ใดๆก็แล้วแต่โดยเฉพาะคำว่าองค์การสวนสัตว์เนี่ย นะครับมันควรจะต้องมีการสรรหานะครับ มันควรจะมีขบวนการนะครับที่จะเปิดโอกาส นะครับให้ทั้งบุคคลภายนอกนะครับที่มีความรู้ มีองค์ความรู้มีความสามารถและมีประสบการณ์นะครับ ที่เข้ามาบริหารสามารถที่จะบริหารองค์กรได้ นะครับอันนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญที่สุด นะครับ แล้วในประเด็นของนายเบญจพลนาคประเสริฐเนี่ยนะครับที่เข้ามาบริหารในองค์การสวนสัตว์นะครับใน3ปีกว่าเกือบ4ปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่า ผลการดำเนินงานต่างๆขององค์การสวนสัตว์เนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้น นะครับต้องยอมรับว่าผลการดำเนินงานไม่ก็เรื่องของการจัดหารายได้ หรือเรียกว่ารายได้งบประมาณ นะครับ ซึ่งผลประกอบการขององค์การเนี่ยไม่มีดีขึ้นกว่าผู้บริหารในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะครับในยุคของท่านโสพลดำนุ้ยหรืออดีตผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในยุคของท่านสัญชัยหรือท่านพิมุก ซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบแล้วเนี่ยปรากฏว่าผลการดำเนินการหรือผลประกอบการเนี่ย ในยุคที่นายเบญจพลนาคประเสริฐตั้งแต่บริหารมาตั้งแต่ปลายปี 57 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผลประกอบการเนี่ยไม่ได้ดีขึ้น ไปกว่า นะครับ หรืออาจจะบอกได้ว่าต่ำกว่าผลประกอบการในอดีตด้วยซ้ำไป อันนี้ถึงผมถึงว่าเขาคงจะไม่ได้มีความรู้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับประเด็นที่พนักงานทุกคนนะฮะ ยังสงสัยอยู่ว่าประเด็นที่นายเบญจพลนาคประเสริฐนะครับที่เข้ามาเป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะครับในปี 57 คือเมื่อ 7 ธันวาคม 2557 นั้นนะครับ ว่าเขามีความรู้มีองค์ความรู้หรือมีพื้นฐานหรือมีอาชีพ อะไรบ้างนะครับที่สามารถที่เกี่ยวข้องกับสวนสัตว์สำนักงานคณะกรรมการนะครับ หรือสครนะครับรัฐวิสาหกิจเนี่ย ปรากฏเราได้คะแนนต่ำกว่า 3 คือเป็นยุคที่เขาบริหารนะฮะ ปรากฏว่าพนักงานเนี่ยมีการประเมินออกมาแล้วเนี่ย ไม่ได้โบนัส แต่ในทางกลับกัน นายเบญจพลนาคประเสริฐนะครับกลับได้ โบนัสหรือได้เงินเพิ่มเนี่ยจากการประเมินของบอร์ด เข้ามาปุ๊บมาใหม่ปั๊บก็มีเข้าสู่กระบวนการประเมินเลย แล้วก็ให้นายเบญจพลได้ เงินเพิ่มถึง 400,000 กว่าเกือบ 500,000 อันนี้เรื่องเป็นข้อกังขาที่เราคิดว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะนะครับแล้วทุกๆปีนะครับเงินเพิ่มตรงกล่าวเนี่ย บอร์ดชุดนี้นะครับก็มีการประเมินให้นายเบญจพลเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี นะครับจาก 400,000 เป็น 800,000 เป็น 900,000 เป็นล้านซึ่งผลประกอบการขององค์การสวนสัตว์ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 57 58 59 60 ก็ไม่ได้มีผลประกอบการที่มีกำไรเป็นพันล้านนะครับซึ่งนายเบญจพลนาคประเสริฐเนี่ยครับ ได้ใช้นะครับดุลพินิจของตัวเองเป็นหลัก นะครับโดยเฉพาะในกรณีที่การเลื่อนขั้นให้กับพนักงาน นะครับโดยเฉพาะระดับผู้อำนวยการสวนสัตว์หรือผู้อำนวยการสำนักหรือระดับ9ขึ้นไปเนี่ย นะครับ ซึ่งนายเบญจพลก็เซ็น นะครับในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการกลั่นกรอง รองผู้อำนวยการอีก2ท่านก็เซ็นได้ให้แค่ขั้นเดียวนะครับแต่ ปรากฏว่า นายเบญจพลนาคประเสริฐได้มีการนำ เอกสารหรือนำเรื่องดังกล่าวเนี่ย ไป เข้าคณะกรรมการบอร์ดองค์การสวนสัตว์โดยมีการนำเอกสาร ที่ไม่เป็นไปตามมติคณะกรรมการกรองเนี่ยเข้าไปด้วยไปนำเสนอก็คือพิจารณาเสนอให้นายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์นะครับ จากคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยมีมติให้แค่ขั้นเดียวให้เป็นขั้นครึ่งโดยอ้างว่ามีหน่วยงานต่างๆนี้เขาขอมา ซึ่งถือว่าเป็นการผิด นะครับไม่ปฏิบัติตามข้อระเบียบ หรือข้อปฏิบัติขององค์การสวนสัตว์อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้วก็มีการ ออกคำสั่งนะครับให้มีการจ่ายเงิน ให้กับ บุคคลนะครับที่ได้รับการเลื่อนขั้นมากกว่า1ขั้น นะครับไปแล้วมากกว่า1ปีเกือบ1ปีแล้ววันนี้นะครับถือว่าเป็นการจ่ายเงินที่ผิด นะครับไม่ปฏิบัติตามระเบียบการเงินการคลังที่ถูกต้อง นะครับคณะกรรมการ องค์การสวนสัตว์เนี่ย ได้มีการตรวจสอบ นะครับสิ่งที่พนักงานเนี่ย ได้ตั้งประเด็นเอาไว้นะครับในข้อสงสัยหรือข้อกังวลหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับตั้งแต่นายเบญจพล ก่อนที่นายเบญจพลนาคประเสริฐจะเข้ามาบริหารในองค์การสวนสัตว์และขณะบริหารในองค์การสวนสัตว์ว่าวันนี้สิ่งที่นายเบญจพลดำเนินการนั้นนะถูกต้องหรือไม่ นะครับสอง อยากที่จะให้ผู้บริหารนะครับกระทรวงหรือ คณะกรรมการบอร์ดองค์การสวนสัตว์เนี่ยนะครับลองไปหาข้อมูล เบื้องลึก ในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่า องค์การสวนสัตว์เองโดยเฉพาะพนักงานองค์การสวนสัตว์นั้นเกิดการแตกแยก ครับแตก ความสามัคคีแบ่งกันเป็นกลุ่มนะครับเป็นก๊กเป็นเหล่า มากมายซึ่งไม่มียุคไหน นะครับที่จะเลวร้ายเท่ากับยุคนี้ต้องยอมรับตรงนั้นเลยนะครับ ในฐานะที่ผมนั่งบริหารเป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ไม่เคยเห็นยุคไหนที่จะมีการแตกแยกกันมากกว่ายุคนี้ นะครับพนักงานแตกความสามัคคีนะครับการร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายในอดีต ที่พนักงานทุกคนจะร่วมมือร่วมใจกัน หรือแม้แต่การจะสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ก็แล้วแต่ณวันนี้นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะระดมความคิดความอ่านของคนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนสวนสัตว์หรือคนในสวนสัตว์ ที่มีความรู้มีความประสบการณ์ที่จะไปร่วมนะครับยังมีการแบ่งแยก นะครับกลุ่มของใครกลุ่มของ คนนั้นกลุ่มของคนนี้อยู่ซึ่งความสามัคคีนี้ไม่เกิดซึ่งเราจะมองเห็นว่าถ้าหากคณะกรรมการบอร์ดเองหรือผู้บริหารกระทรวงเองหรือรัฐบาลเองยังดึงดังหรือยังต้องการนะครับให้นายเบญจพลนาคประเสริฐเนี่ย เข้ามาบริหาร องค์การสวนสัตว์ในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในวาระที่2อีกเนี่ย ความแตกแยกหรือความสามัคคีในองค์การสวนสัตว์เนี่ยมันจะยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกนะครับจะทำให้องค์กรนี้เกิดความเสียหายนะครับซึ่งเราเป็นองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเราไม่มีเคยเหตุการณ์ลักษณะที่พนักงานณวันนี้เสียขวัญเสียกำลังใจนะครับขวัญผวา นะครับจากการบริหารงานที่ผ่านมาของนายเบญจพลนาคประเสริฐนะครับแล้วก็พนักงานตอนนี้ก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวได้หลายประเด็นและ แต่ละคนเองนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวก็โดนข่มขู่อันนี้เราอยากจะให้เรียกร้องให้ ผู้บริหารกระทรวงเองนะครับหรือประธาน และคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์เนี่ยได้โปรดพิจารณา นะครับในการจะคัดสรรหรือเลือกสรร บุคคลที่จะมาเป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์เนี่ย ควรจะเป็นที่บุคคลที่พนักงาน ลูกจ้างองค์การสวนสัตว์ยอมรับได้นะครับแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ พนักงานนั้นมีความศรัทธามีความเชื่อมั่น นะครับและมองว่าเขาสามารถที่จะนำพา คนในองค์กรแห่งนี้ มาสร้างความรักความสามัคคีกันนะครับและร่วมกันสร้างนะครับองค์การแห่งนี้ให้มีความยิ่งใหญ่โดยเฉพาะสวนสัตว์ใหม่ ที่จะเกิดขึ้นนะครับเราอยากได้สวนสัตว์ที่มีคุณภาพ ที่ดีนะครับมีมาตรฐานเนี่ยเราอยากให้ทุกคนมีร่วมมือร่วมใจกันนะครับแต่ไม่อยากเห็นการแตกแยกหรือแตก ความสามัคคีแค่คนคนเดียวที่มาสร้างคนให้องค์การสวนสัตว์เนี่ยแตกความสามัคคีอันนี้เป็นเรื่องที่อยากสะท้อนไปยังผู้บริหารของกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดจน ประธานบอร์ดและประธานและคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ทุกท่านครับ